มาดูการต้อนรับนักกีฬาเหรียญทองเพาะกายที่จังหวัดพัทลุงนะคะ จังหวัดพัทลุงแห่ต้อนรับนักเพาะกายเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด รอบตลาดเทศบาลค่ะ ด้านชาวพัทลุงออกมาแสดงความยินดีที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดและประเทศชาติค่ะ ที่บริเวณลานพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง สมาคมเพาะกายจังหวัดพัทลุง พร้อมพี่น้องประชาชนชาวพัทลุงได้ออกมาแสดงความยินดีกับนายเอกพลสุขทอง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี หรือบ่าวไข่เจียวนะคะ นักกีฬาเพาะกายที่คว้าเหรียญทอง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ กิโลกรัม ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยนายเอกพลได้เข้ากราบพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้ขึ้นรถยนต์แห่รอบเขตเทศบาลเมืองพัทลุง ตลอดสองข้างทางนะคะ มีประชาชนออกมาแสดงความยินดีที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด พร้อมขอถ่ายรูปกับเจ้าของเหรียญทองกันอย่างคึกคักค่ะ
ด้านนายเอกพลก็กล่าวว่าตนเนี่ยรอคอยเหรียญกีฬาซีเกมมานานนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทำความฝันเป็นจริงได้แล้ว สามารถคว้าเหรียญจากกีฬาซีเกมเหรียญแรกให้กับพี่น้องชาวพัทลุงได้สำเร็จ และอยากเชิญชวนคนรุ่นใหม่หันมาสนใจกีฬาเพาะกายมากขึ้น และพัฒนาให้ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆครับ